เริ่มต้นที่ทางสำนักงานเขตบางรักก่อนนะครับเขารับสมัครบุคคลพิการนะครับเพื่อที่จะรับเข้าทำงานนะครับเป็นพนักงานจ้างเหมาบริการเป็นรายบุคคลนะครับแล้วก็อาสาสมัครประจำฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคมนะครับตำแหน่งที่ต้องการมีดังนี้นะฟังดีๆตำแหน่งอาสาสมัครปฏิบัติงานตามโครงการจ้างงานคนพิการ เพื่อปฏิบัติงานในสำนักงานเขตบางรัก1ตำแหน่งนะครับ แล้วก็อัตราอาสาสมัครเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้านเด็กสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสนะครับด้านอาสาสมัครเด็กคนพิการอีก1นะ1จะเป็นรวมแล้วเป็น2อัตรานะครับ สมัครได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยวันนี้เลยนะครับไปถึงวันที่9กันยายน ผู้ที่ประสงค์จะสมัครยื่นใบสมัครด้วยตนเองนะครับที่สำนักงานนะครับฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคมชั้น 5 เขตบางรักนะครับฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคมสำนักงานเขตบางรักครับโทรศัพท์ก็ได้ครับ 02-233-9750 ต่อ 6227 ใครอยู่ใกล้นะครับเป็นคนพิการนะครับต้องการจะไปทำงานที่เขตบางรักตรงนี้ยินดีเลยนะครับ
ปัญหาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทางสร้าง เพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์